สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปเลขล่างสามตัวนะคะ เน้นที่หลักหน่วยนะคะ สูตรนี้ วิธีการคำนวณนะคะ ใช้รางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะ ใช้หลักสิบ ศูนย์นะคะ คูณด้วยสี่นะคะ ศูนย์คูณสี่นะคะได้ศูนย์นะคะ บวกสองนะคะ ได้สองบวกตามด้วยหนึ่งนะคะ ได้สามนะคะ เลขเด่นที่ได้คือศูนย์ สอง สามนะคะ เลขที่ออกนะคะสี่ สาม เข้าที่สามนะคะ หลักหน่วยงวดถัดมานะคะสี่ สี่นะคะ คูณสี่ ได้สิบหกนะคะ เลขเด่นตัวแรกคือหกนะคะ หกบวกสองได้แปดนะคะ แปดบวกหนึ่งได้เก้านะคะ เลขเด่นที่ได้คือหก แปด เก้านะคะ เลขที่ออกนะคะ เจ็ด เก้า เข้าที่เก้านะคะ หลักหน่วยเจ็ดนะคะ หลักสิบ คูณด้วยสี่นะคะ ได้ยี่สิบแปด แปดบวกสองนะคะ ได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งนะคะ ได้หนึ่ง เลขที่ออกนะคะ เจ็ดแปด เลขเด่นนะคะ ที่เข้านะคะ ก็คือแปดนะคะเจ็ดนะคะ คูณด้วยสี่ เจ็ดสี่นะคะ ได้ยี่สิบแปด เลขเด่นตัวแรกคือแปด แปดบวกสองนะคะ ได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งนะคะ ได้หนึ่ง เลขที่ออกนะคะ เก้าศูนย์ เข้าที่ศูนย์นะคะ หลักหน่วย เก้านะคะ คูณสี่ เก้าสี่ได้สามสิบหกนะคะ เลขเด่นตัวแรกคือหก หกบวกสองได้ แปดนะคะ แปดบวกหนึ่งได้ เก้า เลขที่ออกนะคะ เจ็ดเก้า เข้าที่เก้านะคะ หลักหน่วย เจ็ดนะคะ คูณด้วย สี่นะคะ ได้ยี่สิบแปด แปดบวกสองนะคะ ได้ศูนย์ ศูนย์บวก หนึ่งนะคะ ได้หนึ่ง เด่นนะคะ แปด ศูนย์ หนึ่งนะคะ สูตรใหม่นะคะ สูตรนี้ คลิปนี้นะคะ เลขเด่นนะคะ เน้นที่หลักหน่วยนะคะ ก็คือแปดศูนย์หนึ่งนะคะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ